สวัสดีครับ เอฟ ซี ช้างป่าห้วยเขย่งทองผาภูมิ วันนี้ก็วันที่ห้า พฤษภาหกเจ็ด ก็เช้าวันนี้ก็ได้รับ มอบหมายภารกิจให้ออกมาติดตามอาการของ พังสร้อยทองแม่ช้างตัวที่ยืนหันหน้าอยู่เนี่ยนะ ก็มาดูว่าหลังจากที่ให้ยาไปเมื่อเย็นวันที่สอง จำนวนสามโดสอาการเป็นอย่างไรบ้าง ก็ สังเกตจากอาการโดยทั่วไปอันดับแรกแววตาแววตาสดใส แววตาสดใสมีแววตา แล้วก็ ไม่มีขี้ตาแฉะ อันที่สอง น้ำเมือกที่ไหลออกจากปากซึ่งเหนียวเหมือนกับกาวนะเหนียวเหมือนกาวแต่วันนี้ไม่มีไม่มีละ ไม่มีน้ำเมือกน้ำลายไหลเหมือนปกติ นะ ประการที่สามรอยบวมตรงแก้มด้านซ้ายนะก็ยุบลงมาบ้างนะแต่ยังไม่เยอะนัก แต่สภาพโดยทั่วไปอาการดีขึ้น นะ ตอนนี้ก็ยังได้ประสานกับหมอจอยซึ่งเป็นหมอของสำนักสามบ้านโป่งนะก็ ติดต่อกันอยู่ทุกวันเพื่อที่จะ เฝ้าสังเกตอาการนะว่าเขาดีขึ้นหรือไม่ ถ้าดีขึ้นก็อาจจะมาซ้ำอีกสักนิดหนึ่ง แล้วก็ น่าจะหายเป็นปกติ แต่ถ้าไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องใช้หมอของ ทางชุดใหญ่นะ ยิงยาซึมแล้วก็ ทำการผ่าแต่ โดยสภาพทั่วไปตามที่สังเกตเห็นนะตอนนี้ก็คือ แข็งแรงขึ้นดีขึ้นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ เขายังห่วงก็คือลูกของเขา ตอนนี้รู้สึกว่าลูกเหมือนว่าจะหย่านมแล้วนะเพราะว่าสองวันมาเนี่ยไม่เห็นกินนมนะแต่ก็กินผลไม้ป่าซึ่งเป็นลูกซ่านสุก จริงๆเช้านี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาเก็บภาพเขานะตั้งใจจะเอามาติดกล้องไว้เฉยๆเพื่อที่จะดูว่าเขาอยู่กันกี่ตัวแล้วออกมาช่วงไหนปรากฏว่าเลี้ยวรถเข้ามาก็เจอกันพอดีเลย เขาก็ยืนอยู่ตรงนี้ ชาวบ้านจะมาเก็บน้ำยางซึ่งกรีดยางไว้วันนี้จะต้องเก็บยาง เอาไปทำแผ่นตอนเช้าเนี่ยเขาจะต้องเอาน้ำยางสดไปเทรวมแล้วก็ไปรีดเป็นแผ่นยางมาเก็บไม่ได้นะ เก็บไม่ได้เพราะว่า สองตัวนี้ยืนอยู่แล้วก็ยังด้านหลังของเขาก็ยังมีเจ้าคิงคองอีกตัวหนึ่งซึ่งคอยมาเป็นพี่เลี้ยงคอยระแวดระวังให้ โดยเฉพาะเจ้าคิงคองนี่แสบมากนะ ถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยเขาจะไปทำเสียงดังโครมครามโวยวายเพื่อให้คนส่วนใหญ่ ตามไปดูเขา พอเราไปดูเขาคิดว่าเอ้ยช้างอยู่ตรงนี้พอมาดู ช้างสองแม่ลูกนี่ก็จะหลบหนีออกไปทางอื่นนะเป็นอย่างนี้มาสองวันนะเมื่อวันที่สามก็เหมือนกันวันที่สามนี่กะว่าจะยิงยาสักชุดหนึ่ง เป็นยาบำรุงเป็นวิตามินเป็นยาบำรุงปรากฏว่าคิงคองมาล่ออยู่ข้างหน้าเดินออกมาโชว์ตัวแล้วก็ล่อหักไม้อยู่ข้างทาง เราก็มัวแต่ดูคิงคอง จนยกเลิกภารกิจมันมืดแล้วพอขับรถกลับก็เจอสองแม่ลูกเดินออกไปอีกทาง อพอวันที่สี่ ก็เหมือนกันคิงคองก็ออกมา ยืนอยู่ข้างทางเพื่อให้เราพบเห็นก่อน แต่เผอิญว่ารู้ทันก็เลยขับรถเลยขึ้นไปยังอีกจุดหนึ่งก็ไปพบเจ้าสองแม่ลูกนี่กินลูกซ่านอยู่อีกต้นหนึ่งนะใกล้ๆกันอันนี้คือการวางแผนของช้างนะช้างก็มีแผน ที่จะหลอกล่อมนุษย์เหมือนกันนะแต่โดยปกติแล้วโดยธรรมชาติเขาก็ไม่ใช่สัตว์ที่ดุร้ายไม่คิดจะทำร้ายคนอยู่แล้ว นะมันก็ ยกเว้นแต่ว่า เขาโดนมาเยอะนะโดนคนทำร้ายโดนคนไล่ยิงไล่ตีไล่ ทำร้ายบ่อยๆอันนั้นมันเป็นการแก้แค้นเป็นการเอาคืนนะก็จะพบเห็นบ่อยๆนะครับใน โขลงช้างที่โดนชาวบ้านทำร้ายบ่อยๆก็จะมีอาการดุมากกว่าช้างปกติ แล้วก็ มีคนตายมากกว่าในพื้นที่อื่นๆที่ไม่มีการผลักดันอย่างรุนแรงนะ อย่างช้างป่าห้วยเขย่งทองผาภูมิเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในพื้นที่ของสวนป่าทองผาภูมิดังนั้น ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องผลักดันและขับไล่อย่างรุนแรง เหมือนที่อื่นเพราะที่อื่นเนี่ยมันมันเข้าสวนแล้วไปทำลายสวนผลไม้ทำลาย ทรัพย์สินทำลายบ้านช่องรั้วประตูอะไรเนี่ยเยอะนะมันก็เลยโดนเอาคืนเมื่อเอาคืนต่างคนก็ต่างแก้แค้นซึ่งกันและกันมันก็เลยฝังจิตฝังใจเมื่อเจอมันก็ ถือว่าเป็นศัตรูกันคนละพวกกัน แต่นี่เรายืนอยู่ตรงนี้นาน นะสำหรับช้างชุดนี้พอเห็นมันก็เฉยๆนะเขาก็กินไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่มีเราอยู่ในตรงนั้น แต่ก็คอยชำเลืองคอยระแวดระวัง เป็นครั้งคราวหันมาดูบ้าง ถ้าลูกเขาไม่ไปนี่เขาก็ไม่ไปนะแต่ถ้าลูกเขาไปเขาก็จะตาม <coughs> ก็สังเกตว่าลูกก็จะก็แกะก็แกะไม่ห่างตัวนัก แต่คิดว่าอีกไม่นาน ประมาณอีกสักปีหนึ่ง เขาก็น่าจะ แยกออกจากกัน ลูกช้างตัวนี้ก็อาจจะไปรวมกับโขลงใหญ่ ตามโขลงใหญ่ไปหรือว่ามีโขลงอื่นๆมาปะปนกันเพราะแม่ช้างตัวนี้ถ้า หายป่วยร่างกายสมบูรณ์เขาก็สามารถผสมพันธุ์ได้อีก นะ มันก็ อีกสองปีก็จะตกลูกอีกตัวหนึ่งนะ เพราะว่าอายุยังไม่เยอะแต่ที่เห็นสภาพอย่างนี้เหมือนอายุเยอะเนื่องจากอาการเจ็บป่วยนะกินอาหารไม่ได้ มันก็เลยทำให้ซูบผอมผิดปกติแต่ถ้าเขา กลับมากินอาหารได้อย่างเก่าเนี่ย มันก็จะทำให้ ร่างกายเขากลับมาสมบูรณ์แข็งแรง อ้วนท้วนสมบูรณ์ อย่างเร็วเพราะว่าในผืนป่าแห่งนี้เนี่ย มันมี อาหารมากมายนะไม่ว่าจะเป็นหญ้าเป็นพงเป็น ต้นไม้ที่กินได้ นะ รวมทั้งผลไม้ป่ามากมาย นะก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างสบายนะตอนนี้ก็ยังมีเสียงของเจ้าคิงคองอยู่ด้านบนนะยังโครมครามโครมครามหลอก ล่อเราอยู่ให้เราไปดูแต่เผอิญว่าเราไม่ไปดู นะเพราะว่าจุดประสงค์หลักก็คือตามดูเจ้าตัวที่เจ็บอยู่ นะดังนั้นตัวอื่นมาก็ไม่ใช่เป้าหมาย เป้าหมายอยู่ที่ตัวแม่ช้างตัวนี้เพียงตัวเดียว ก็มาอัปเดตอาการนะครับเพื่อ ให้ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่ได้ได้รู้ถึงอาการความเป็นอยู่ของเขา ว่าร่างกายเขาตอนนี้เขาเป็นอย่างไรนะสังเกตดูนะครับก็ สมบูรณ์แข็งแรงดีหน้าตาก็สะอาดนะไม่มอมแมมเหมือนช่วงที่เขามีอาการปวดมากๆเขาก็จะพยายาม เอาขี้โคลนมาพอกไว้ตามหัวตามแก้มตามคาง แต่วันนี้เนี่ยอาการเขาดีขึ้นหน้าตาก็สดใส บางทีก็ไปอาบน้ำอาบท่า เพราะบริเวณนี้จะมีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะมีน้ำ ตลอดทั้งปีเพราะว่ามันเป็นป่าพุ นะเรียกว่าพุละกรรม มีน้ำ ตลอดทั้งปีเป็น แหล่งต้นน้ำเป็นจุดกำเนิดของน้ำ ในโซนนี้น้ำไม่แห้งนะครับน้ำไม่แห้งแล้วก็มีป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วมีมีไม้หลายๆชนิดที่ สามารถเป็นอาหารของเขาได้นะอันนี้ก็ มาอัปเดตอาการให้ เอฟ ซี ได้ดูกันสำหรับวันนี้และวันต่อๆไปก็เดี๋ยวจะนำมาให้ชมกันใหม่ นะครับเพราะว่ายังตามอยู่ทุกวันจนกว่าเขาจะหายดีครับก็ฝาก ไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ